NCD คืออะไร NCD ย่อมาจาก Non-Communicable Diseases หรือเรียกกันง่ายๆก็คือโรคไม่ติดต่อความหมายตรงตัวชัดเจน ฟังแล้วเหมือนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ โรคภัยไข้เจ็บธรรมดาทั่วไปที่เป็นปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งของโลกและของประเทศไทย ที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วหรืออาจจะไม่ได้ใส่ใจกับมันเลย และถ้าคุณกำลังคิดแบบนั้น เจ้าพวกวายร้ายเหล่านี้จะคืบคลานมาหาคุณในรูปของกลุ่มโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคเบาหวาน ซึ่งแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยมีการเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ จากการสำรวจพบว่าไม่ใช่แค่เพียงคนมีอายุเท่านั้นที่จะเกิดโรคพวกนี้ แต่เยาวชนเริ่มมีความเสี่ยงที่มากขึ้นทุกๆปี โดยเด็กอายุ สิบหก ปี ก็สามารถพบอาการของเบาหวาน ความดัน โรคเหล่านี้แฝงตัวอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนอนในวันว่างๆของคุณ การทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์คู่ใจยามดึกจนเช้าตรู่ กินอาหารบุฟเฟ่ร้านอร่อยที่ชวนหน้าเข้าหา หรือจะเป็นของหวาน ของหวานสุดเย้ายวน ที่จะทำให้คุณอดใจไม่ไหวแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเราจะพาไปสำรวจโรคยอดฮิตของโรคไม่ติดต่อกันเลย เบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติในการทำงานของฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน ซึ่งโดยปกติแล้วร่างกายของคนเราจำเป็นต้องมีอินซูลิน เพื่อช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงเกินไป แต่ถ้ามีฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอ จะทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดสูงมากขึ้น ทำให้มีน้ำตาลรั่วออกมากับปัสสาวะ จึงเป็นที่มาของคำว่าเบาหวาน โดยอาการเตือนเบื้องต้นของโรคเบาหวานคือ หนึ่ง ปัสสาวะบ่อยและปริมาณมาก สอง คอแห้งกระหายน้ำ สาม น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ สี่ ชาปลายมือปลายเท้า เราสามารถตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้ โดยค่าน้ำตาลในเลือดหลังงดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมง ระดับปกติในผู้ใหญ่จะต่ำกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากมีระดับน้ำตาลระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถือว่ามีความเสี่ยงจะป่วยเป็นโรคเบาหวาน และถ้ามีระดับน้ำตาลตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของการเป็นโรคเบาหวาน ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจรักษาที่ถูกต้อง วัยรุ่นไทยในปัจจุบันมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมในอดีต เช่น การรับประทานอาหารฟาสต์ฟู้ด การอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ มากกว่าการออกไปเล่นในที่กลางแจ้ง และการใช้ลิฟต์แทนการเดินขึ้นลงบันได ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีใหม่ๆ และการเลียนแบบวัฒนธรรมของประเทศตะวันตก รวมทั้งความไม่สมดุลระหว่างปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับ และปริมาณแคลอรี่ที่ใช้ไปสำหรับการเจริญเติบโตกระบวนการเผาผลาญอาหารที่เกิดขึ้นในร่างกาย และการเคลื่อนไหวออกแรง จึงส่งผลให้เกิดภาวะน้ำหนักเกิน เกิดโรคอ้วนในวัยเรียนและวัยรุ่น โดยสาเหตุของโรคอ้วนเกิดจากคนเรารับประทานอาหารเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นประเภทแป้งหรือโปรตีน หากพลังงานที่ได้รับเกินกว่าความต้องการ ร่างกายก็จะสะสมอาหารส่วนเกินเหล่านั้นในรูปไขมัน สะสมมากขึ้นจนกลายเป็นโรคอ้วน ดังนั้นคนที่อ้วนเกิดจากการรับอาหารที่มีพลังงานมากกว่าพลังงานที่ใช้ไป ความดันโลหิตสูงเป็นหนึ่งในกลุ่มโรคไม่ติดต่อหรือกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ที่สำคัญทางสาธารณสุขที่ควรได้รับการเอาใจใส่ดูแล เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไตวายระยะสุดท้าย พื้นฐานการดูแลสุขภาพที่สำคัญสำหรับการควบคุมความดันโลหิตสูง ได้แก่ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลสุขภาพของตนเอง การดูแลสุขภาพดังกล่าว จะทำให้ผู้มีภาวะความดันโลหิตสูงมีสุขภาพที่ดี และสามารถอยู่ได้อย่างเป็นปกติ ความดันโลหิตเป็นแรงดันที่ผลักต้านภายในหลอดเลือดในระบบไหลเวียนโลหิต มีค่าตัวเลขสองค่า ได้แก่ ความดันโลหิตซิสโตลิก เป็นค่าความดันขณะที่หัวใจบีบตัว เพื่อสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ความดันโลหิตไดแอสโตลิก เป็นค่าความดันขณะหัวใจคลายตัว ซึ่งเลขทั้งสองตัวจะต้องอยู่ในช่วงน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด ถ้าความดันโลหิตอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป นั้นคือความดันโลหิตสูงมากกว่าร้อยละ เก้าสิบ ของผู้ป่วยความดันโลหิตสูงจะไม่ทราบสาเหตุ แต่อาจเกิดจาก สอง ปัจจัยคือ พันธุกรรมและพฤติกรรม และน้อยกว่าร้อยละ สิบ ของผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ที่วินิจฉัยและทราบสาเหตุได้ เช่น ความดันโลหิตสูงจากการใช้ยาคุมกำเนิดบางชนิด หรือการเกิดเนื้องอกของต่อมหมวกไต และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สำคัญของกลุ่มโรคไม่ติดต่อหรือ เอ็น ซี ดี จะสังเกตได้ว่าโรคในกลุ่มโรคไม่ติดต่อนั้นสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ในปัจจุบัน แต่ถ้าหากเราสามารถป้องกันและเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันได้ทัน ก็ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าพวกโรคร้ายจะมาหาคุณ